จังหวัดร้อยเอ็ด พิธีรับเหรียญที่ระลึกพระราชทาน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน และวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทย ครบรอบ 133 ปี วันที่ 31 มีนาคม 2568 ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีรับเหรียญที่ระลึกพระราชทาน เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน และวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงมหาดไทย ครบรอบ 133 ปี มอบให้แก่ผู้บริหารกรมการปกครอง และข้าราชการในสังกัดกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ข้าราชการ ตุลาการ ศาล ทหาร ตำรวจทุกสังกัดเข้าร่วม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของชาวมหาดไทย ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้รับมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานจำนวน 29 คน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ในการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ด้วยความเสียสละ วิริยะอุตสาหะ อันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ อีกทั้งกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ ที่จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นนักปกครองที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป